สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับ สู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับ วันนี้ พูดถึงหนึ่งประเด็นที่ เฮ้ย น่าพูดคุยกันสำหรับแฟนบอลพรีเมียร์ลีกครับ ไม่ได้พูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ขออนุญาตพูดถึง 2 ทีมที่ มีข่าวที่กำลังจะไม่รู้สิ ในอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ณปัจจุบันข่าวโครมมากวัน 2 วันที่ผ่านมา ไม่ได้ออกมาคุยครับตอนข่าววันแรกนะครับ ก็ ขออนุญาตออกมาพูดคุยวันนี้แล้วกัน อย่าลืมครับใครที่ ชมอยู่รบกวนกด Subscribe กดไลค์ช่องให้หน่อยนะครับผมเพื่อยอดวิวที่ดีขึ้นนะครับ พูดถึงแมนซิตี้ครับกับเชลซี นะครับ หลังจากที่ พรีเมียร์ลีกครับ มีข่าวมาแล้วกัน ข่าวใต้น้ำแม่งชิบหายเลย คือมันมีข่าวว่าซิตี้กับเชลซีมีโอกาสจะตกชั้น ถูกไหมเพื่อนๆ มีข่าวที่จะตกชั้นเนื่องด้วยนะครับผมเขาผิดกฎ Financial Fair Play นะครับ ก็กฎการเงินแหละนะครับ เราอาจจะไม่เข้าใจแต่เรามาพูดถึงความรู้สึกของเราดีกว่า ถ้าซิตี้นะกับเชลซีตกชั้นจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับ แฟนบอล ทีมคู่อริแม่งต้องดีใจอยู่แล้ว ผมหนึ่งในนั้น ผมคือหนึ่งในนั้นนะครับ ที่จะดีใจ เมื่อซิตี้กับเชลซีตกชั้นเพราะอะไรครับ ซิตี้แม่ง มันเหนือไม่รู้จะพูดยังไงกับซิตี้อ่ะ คือทีมของเป๊ปทีมของ เนี่ย มันสุดทุกด้านจริงๆนะครับ ในเรื่องของการเล่น ในเรื่องของการบริหารทีม ไม่ว่าจะเป็นการซื้อตัวนู่นนี่นั่นการดึงดูดนักเตะ คือซิตี้แม่งสุด เมื่อซิตี้ตกชั้น เมื่อซิตี้ตกชั้นนะ วงเล็บไว้ว่าเมื่อซิตี้ตกชั้นไม่ใช่นะตอนนี้นะครับ เราจะได้เห็นพรีเมียร์ลีกเท่าเทียมมากกว่านี้ ในเรื่องของการดึงตัวนักเตะ ในเรื่องของผลการแข่งขัน ถูกไหม แม่งสัปดาห์ไหนแม่งก็ซิตี้ซิตี้อ่ะ ไม่ชนะ 2-1 2-3-1 ก็ 5-0 4-0 ทุกสัปดาห์ ทุกคนเบื่อกันไหม ผมแม่งโคตรเบื่อเลยนะ เมื่อมีซิตี้ลงสนามแล้ว คือมันไม่ได้ลุ้นอะไรเลย ซิตี้แม่งชนะอยู่แล้วอะยกเว้นวันไหนที่ซิตี้แม่ง ฟอร์ม drop ไปเองหรืออะไรประมาณเนี้ย เราถึงจะได้เห็นนะครับว่าซิตี้แม่งไม่ไหว แต่ช่วงหลังๆเราไม่ค่อยเห็นหรอกครับ แพ้นัดหนึ่ง กลับมาทียิง 4-5 ลูกอะไรประมาณนี้ ซิตี้มันจะเป็นอย่างนั้นตลอด เชลซีนะครับ เป็นทีมที่ดึงดูดนักเตะได้นะตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่ง อย่างใครว่าที่ซื้อมาเอ็นคุนคู ที่ซื้อมาในราคาโคตรสูงจากไลซิตมีอะไรนะ ไอตัวกองหน้าตัวใหม่อะนิโคลัสแจ็กสัน เด็กดาวรุ่งพรสวรรค์ เอนโซเฟอร์นันเดสซื้อเป็น100 ล้าน มอยเซสไกเซโดอะไรประมาณนี้ นักเตะดีๆทั้งนั้น ที่เขาสามารถดึงมาได้ด้วยความดึงดูดอะไรหลายๆอย่าง โดยที่มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือทีมอื่นๆนะ เข้าไปเป็นคู่แข่งแต่นักเตะเลือกเชลซี ทีมของเชลซียังดึงดูดนักเตะได้อยู่ ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง ค่าเหนื่อย ค่าตัว หรือว่าจะเป็น ประวัติศาสตร์ของทีมเขาก็ยังดึงดูดนักเตะหลาย ๆ คนได้อยู่ เพราะฉะนั้นครับเมื่อ 2 ทีมเนี้ย <coughs> ตกชั้นไป หนึ่งในความคิดของผมเลยนะ สตาร์แต่ละตัวไม่ยอมลงไปเตะ แชมเปี้ยนชิพแน่นอน เออร์ลิง ฮาแลนด์ เควิน เดอบรอยน์ เบร์นาโด ซิลวา โดรี่ คายวอลเกอร์ โอ้โห ซิตี้แม่งเต็มอะสตาร์เต็มทีมอะ ไม่ยอมอยู่แชมเปี้ยนชิพแน่นอน ยกเว้นใครที่แม่งรักสโมสรจริงๆ อย่างคายวอลเกอร์ ที่จะอยู่กับสโมสรต่อ แต่เมื่อทีมมันเตะแชมเปี้ยนชิพครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์ผมว่าไปแน่ๆ เบร์นาโด ซิลวามีข่าวจะไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีก ไปแน่ๆ เมื่อทีมตกชั้น อย่างเชลซีครับ สตาร์ของทีมอย่าง เอนโซ มอยเซส ไกเซโด ที่เพิ่งซื้อมาราคา100 ล้าน อาจจะปล่อยในราคาถูกๆก็ได้ กองหลังอย่างเตียโก้ซินวาเขาอาจจะรักสโมสรนะ ถ้าผม ไม่แน่ใจเหมือนกัน เตียโก้คืออยู่กับสโมสรมาประมาณ 2-3 ปี ด้วยวัยขนาดเนี้ย ผมว่าเขาน่าจะอยู่ต่อ แต่ดาวรุ่งบางคน เอนโซ เฟร์นันเดส มอยเซส ไกเซโด ปีกอย่างใครนะที่ซื้อมา100 ล้านอะ มูริต ผมว่าไม่อยู่กับทีมหรอก อาจจะปล่อยในราคาถูกๆด้วยซ้ำอาจจะปล่อยในราคาถูกๆเพราะฉะนั้นนะครับมันอาจจะเป็นโอกาสทีมบางทีมที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกที่จะสามารถ ซื้อสตาร์จาก 2 ทีมนี้ได้ในราคาถูกก็ได้ อันนั้นคือเรื่องของอนาคตนะครับ วงเล็บไว้ว่ายังไม่เกิดขึ้นจริง ถามว่ามันจะตกชั้นไหม สำหรับตัวผมเองผมว่ายาก ยากมาก เนื่องด้วย1ครับ 2 ทีมนี้เป็นทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกมานานมาก 5-10 ปีเป็นอย่างต่ำ เมื่อ 2 ทีมนี้ตกชั้นครับ บอลพรีเมียร์ลีกแม่งจะไม่น่าสนใจเว้ย เมื่อ 2 ทีมเนี้ยแฟนบอลแม่งจะลงไปดูแชมเปี้ยนชิพกัน เพราะว่ามันอาจจะมี อะไรบางอย่างที่ทำให้ 2 ทีมเนี้ยไม่ตกชั้น อาจจะเป็นโทษหนักเป็นเบาไหม เป็นหักแต้มไหม ประมาณนั้นมากกว่า แต่ถามว่ามีบทลงโทษไหมผมว่ามีแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่าเอเวอร์ตันโดนครับ โดนแค่กระทงเดียวด้วยนะ เอเวอร์ตันโดนแค่กระทงเดียว ยังโดนหัก10 แต้มอ่ะ ซิตี้ยืน 40-50 กระทง เชลซีอีก โอ้โห นับไม่ถ้วน เกี่ยวกับ Financial Fair Play ที่เหลือเราก็ต้องมารอลุ้นครับ รอฟังข่าวกันว่า 2 ทีมเนี้ย ในอนาคตอันใกล้จะเป็นยังไง ในอนาคตที่ไกลออกจากนี้จะเป็นยังไงสำหรับ 2 ทีมนี้ครับ ซิตี้กับเชลซี แต่มาพูดมโนแล้วกัน มามโนใน ส่วนที่เรามโนได้ว่าเฮ้ยถ้า 2 ทีมนี้ตกชั้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับนักเตะ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับ รบกวนใครที่ดูจนจบคลิปเนาะ กด Subscribe กดไลค์ช่องให้หน่อย สำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย